สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ขอกราบกรานทั้งในเฟซและไลน์ แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายมีความในใจจะบอกให้ทุกคน เป้าหมายคือขายของให้ได้ ทุกนางนายดีใจเหลือล้น หากว่าสมาชิกทุกคนเขาได้มาสนผลิตภัณฑ์ของเรา จะเม้นมากดไลค์ให้ด้วย ก็ยิ่งช่วยหัวใจไม่เหงา บรรยากาศจะไม่ซึมเศร้าทั้งเราและเขาก็หัวใจเดียวกัน วันไหนได้มีออเดอร์ได้เสนอเข้ามานี้นั้น ยิ้มออกขอขอบคุณก็แล้วกันก็จะสุขสันต์แบ่งปันกำไร วันไหนไม่มีเงินเขา ก็นั่งเจ้าเฝ้าเฟซและไลน์ ลูกค้าหายหน้าไปไหนวันนั้นทำใจถือว่าไม่โชคดี โทษทีที่โพสต์บ่อยๆเพราะต้องคอยสื่อสารอีกที อยากได้คลิกผ่านด่วนนี้กดไลค์หนึ่งทีก่อนจะหนีเลยไป แทนใจคลิปนี้ขอฝากไม่ลำบากฝากแชร์ให้ไว ตลาดออนไลน์จะสดใสขอให้มีกำไรและสมใจด้วยเด้อ เสนอไว้ เสนอไว้ออนไลน์ขายง่ายเสนอไว้ละออนไลน์ขายง่ายซอยกระจายแน่เด้อ แน่เด้อเถอท่านทุกคนแทบจน แม่ค้าส่งออนไลน์อยากสิขายให้ปังปัง สั่งเข้ามา อย่ารอซา ออเดอร์เข้ามาเลยครับ แม่ค้ารออยู่พ่อค้ารออยู่ <laughs> วันนี้ให้ปังๆนะครับ